เครื่องนี้คือ Vacuum Pump T R V สี่ร้อยสิบ ปั๊มสูญญากาศแบบแห้ง ทีมช่างของ SIMC เข้าทำการตรวจสอบเบื้องต้น เพื่อประเมินอาการและประสิทธิภาพของเครื่อง ทั้งการตรวจเช็คเสียง ความสั่นสะเทือน อุณหภูมิ และสภาพชิ้นส่วนภายใน เช่น เฟือง ใบพัด และซีล หากพบความผิดปกติ เราสามารถให้บริการถอดล้าง ประกอบ ซ่อมแซม พร้อมอะไหล่มาตรฐาน เพื่อให้เครื่องกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริการโดยทีมวิศวกรและช่างเทคนิคผู้เชี่ยวชาญหญิง จากบริษัท สยาม อินดัสเทรียล แมชชีเนอรี่ จำกัด SIMC ครบวงจรทั้งซ่อมบำรุง และจำหน่าย วิศวกรของ SIMC ได้รับการฝึกอบรมทางเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องเป่าลมโรตารี่และปั๊มสุญญากาศแบบแห้งที่โรงงาน Unozawa Gumi Iron Works ในประเทศญี่ปุ่นและได้รับการรับรองเป็นวิศวกรระดับสูงและพร้อมให้บริการลูกค้าด้วยทักษะและความเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ